สวัสดีครับกับผมนายเดมอน วันนี้ก็อยู่กับรีวิวเกม Taris Land นะครับ เกมออนไลน์ใหม่จากค่าย Nexus นะครับ ที่เราคงจะคุ้นกับค่ายนี้ดี เกมนี้นะครับเปิดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็รองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็มีเซิร์ฟเอเชียด้วย สามารถเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือครับ เกมเป็นไงบ้างก็มาดูกันครับ Taris Land เนี่ยเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Open World ที่ให้เราไปทำ quest เหมือนเกมแนวนี้ทั่วไปนะครับ มีอาชีพทั้งหมด เก้า อาชีพ แล้วก็แต่ละอาชีพก็มี สอง สายให้เล่น รวมถึงอาชีพประเภท Healer ด้วย ก็คือเมื่อยามปกติสามารถสลับจากสาย Healer เป็น Damage Dealer ได้ โดย status หลักก็จะเปลี่ยนไปตามสายที่เราเลือก ซึ่งตรงนี้นะครับก็ช่วยพวกเล่น Healer เดี่ยวๆอย่างมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะเก็บเลเวลไม่ได้ รวมถึงคลาสอื่นๆก็เช่นกันครับ ถึงแบบนั้นนะครับแม้คลาสจะดูเยอะก็มีความจำกัดอยู่ก็คือมีเพียงไม่กี่คลาสนะครับที่เลือกเพศได้ นอกนั้นก็คือจะล็อกเพศแล้วก็เผ่า ตรงนี้อาจจะมีอันปรับปรุงในอนาคต แต่สำหรับตอนนี้มีให้เท่านี้ครับ ด้าน gameplay บ้างนะครับ เกมนี้ก็มีทั้งเนื้อเรื่องหลักและก็รองเหมือน อาร์ พี จี ออนไลน์ทั่วไป แต่สิ่งที่เกมนี้ต่างไปเล็กน้อย ก็คือเกมนี้ไม่ได้ใช้ระบบ mana แต่จะเป็นระบบ cooldown แทน ก็คือเราสามารถใช้ skill ได้เรื่อยๆตราบเท่าที่ cooldown ทัน โดยจะมี status ลด cooldown ให้อีกด้วย แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าชุดสวมใส่นั้นจะ สุ่ม status มา
Faker wants to be smart.
แล้วก็พวกอุปกรณ์ สวมใส่นี้จะได้จากการลง dungeon craft ทำ
Faker wants the magic potion.
quest แล้วก็ซื้อจากตลาดเท่านั้น จะไม่มีการ drop จากศัตรู หรือพูดให้ถูกคือเกมนี้ไม่มีอะไร drop จากศัตรูเลยครับ นอกจากไอเทม quest เท่านั้น เพราะงั้นหลักๆเกมนี้จะไม่ฟาร์มของจากศัตรูเลย เน้นการลง dungeon เป็นหลัก ซึ่งส่วนหนึ่งก็ค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรเพราะว่า dungeon เกมนี้จะมีเรื่องของ puzzle เข้ามา ดังนั้นมือใหม่นะครับควรอ่านคำแนะนำก่อน ไม่งั้นถ้าคุณไปลง dungeon แบบไม่รู้อะไรเลย ก็อาจจะโดนด่าได้ครับ อีกโหมดต่อมานะครับก็คือโหมด พี วี พี สามารถทำได้ทั้งการท้าในแผนที่ปกติหรือแผนที่ พี วี พี เฉพาะที่เป็นลักษณะของการยึดพื้นที่นะครับ เก็บคะแนน ทีมไหนคะแนนสูงกว่าก็ชนะไป อันนี้ก็เปลี่ยนสนามรายวันเลยครับ ใครชอบไปลองได้ ต่อมาพูดถึงระบบพัฒนาตัวละครบ้าง เกมนี้นะครับ max level ที่ สี่สิบ ไม่ได้ยากเลย เคลียร์ quest รายวันก็ได้แล้วครับ การที่จะมีเลเวลตันนะครับ มันก็แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น สิ่งที่จำเป็นจริงๆของเกมก็คือระบบพรสวรรค์แล้วก็ศิลาจารึก สองอันนี้นะครับคือตัวหลักเลย โดยพรสวรรค์นั้นนะครับจะมีค่าสูงสุดที่ สามสิบสอง point นะครับ ได้จากการเก็บเลเวล สิบแปด point แล้วก็ไปทำ quest อีก สิบสี่ point quest ที่ว่าครับก็คือการลง dungeon ระดับยากนั่นเอง ส่วนอีกอันอย่างระบบศิลาจารึกนะครับ นี่คือสิ่งที่แยกผู้เล่นใหม่และเก่าออกจากกัน เพราะผงศิลานะครับได้จากการรางวัล quest รายวัน แล้วก็ต่อให้สายเติมนะครับ มันก็ยังได้จำกัดอยู่ดี ส่วนที่เหลือนะครับ ด้านการพัฒนาตัวละครก็จะเป็นพวกของสวมใส่ก็เหมือนเกมทั่วไปครับ เดี๋ยวเกมจะค่อยๆสอนเราไป ต่อมาระบบกาชาบ้าง เกมนี้ก็มีกาชาเช่นกันครับ ไม่ได้กระทบเกมมากนัก เพราะว่าเป็นกาชาเรื่องของแฟชั่นแล้วก็สัตว์ขี่ โดยสัตว์ขี่และแฟชั่นนะครับ ไม่เพิ่ม status เรา เพราะงั้นด้านกาชาจึงสำหรับคนรักสวยรักงามเท่านั้น อัตราออกก็ยากพอสมควรนะครับ แถมสุ่มแบบ ก็น่าเกลียดเลยล่ะครับ ตรงนี้ก็ขัดใจพอสมควร แต่ถ้าอีกทางหนึ่งก็คือเติมแล้วคุ้มก็เป็นเรื่องของ Battle Pass นะครับ ด้านกราฟิกบ้างนะครับ เกมนี้กราฟิกไม่กินสเปคเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเขามองว่าเพื่อลงหลายแพลตฟอร์ม สเปคเลยก็เลยไม่สูงมาก แต่ภาพก็ออกมาดีครับ ไม่ค่อยมีปัญหาด้าน frame rate ตก แม้อยู่ในโหมด พี วี พี หรือสถานการณ์ที่ตะลุมบอนกัน เป็นอะไรที่พอดีมากสำหรับกราฟิกครับ แล้วก็มาสรุปกับ Taris Land นะครับ แม้ผมจะพูดถึง gameplay ไปมาก ก็สังเกตได้เลยว่าจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดเลยก็คือระบบ auto นะครับ เพราะเกมมันไม่มีครับ เกมนี้ไม่มี auto ครับ ระบบเดิน auto นะครับ มีให้ แต่ก็ชอบเดินติดแผนที่อยู่ดี เพราะงั้นก็เรียกว่าไม่มีจะดีกว่า ตัวเกมเองก็ไม่มีอะไรที่เราต้องฟาร์มอยู่แล้วก็ไม่ได้สำคัญครับ เพราะงั้นระบบ auto ก็เลยไม่ได้สำคัญมากครับ โดยภาพรวมนะครับ gameplay ผมว่าเกมนี้โอเคแล้ว แต่ก็อาจจะเป็นภาระหน่อยคงเป็นเรื่องของ puzzle นะครับ ทั้ง dungeon แล้วก็กิจกรรม ที่ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็เกมนี้ puzzle เยอะมาก อีกส่วนสำคัญนะครับก็คือเป็นเรื่องของภาษาครับ แม้ตัวเกมจะรองรับภาษาไทยนะครับ แต่หลายครั้งที่ผมลงดันแบบสุ่มนะครับ ก็มักจะเจอสมาชิกของต่างประเทศนะครับ ก็คือเขาอยู่ในโซนเอเชียเหมือนกัน เพราะงั้นภาษาอังกฤษก็ต้องได้นิดนึงนะครับ ไม่งั้นก็ควรจะมีทีมหรือว่ากิลด์อยู่นะครับ สรุปรวมๆนะครับ ก็คือสนุกดี แต่มันไม่เหมาะกับคนไร้เพื่อนนะครับ เพราะว่าสุ่มทีมนานมากเลย แล้วก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
Get away from teammates.